ผมคิดว่าหลายๆคนเนี่ยก็คงจะเคยโดนบอกเลิกมา หรือไม่ก็เป็นฝ่ายบอกเลิกใช่ไหมครับ แล้วมันก็ค่อนข้างที่จะเจ็บปวดพอสมควรเลยเนาะกับการที่เราโดนบอกเลิกหรือว่าเป็นฝ่ายบอกเลิกใช่ไหมแต่คุณคิดว่าอะไรคือการบอกเลิกที่แย่ที่สุดตั้งแต่คุณเคยโดนมาหรือว่าเจอมาครับสำหรับผมเนี่ยก็คงจะเป็นการบอกเลิกที่แบบว่าส่งข้อความมาหานะฮะเราคิดดูดิครับคบมาเป็นปีนะ พอแบบว่าเฮ้ยหมดใจใช่ไหมจะเลิกเว้ยส่งข้อความมาสามสามบรรทัดเว้ยว่า เราเลิกกันเถอะอ้าวจบอ้าวนี่เราเลิกกันแล้วเหรอเร็วมากนะครับก็บางทีเนี่ยแค่ข้อความเล็กๆสั้นๆก็สามารถที่ทำให้แบบว่าความสัมพันธ์ของคนฮะที่คบกันมาเป็นปีเนี่ยหายไปได้เลยเนาะโอ้โหดร้ายเนาะโลกใบนี้นะครับแต่ทีนี้ครับด้วยความที่ผมว่างใช่ไหมฮะผมก็เลยไปลากเพื่อนๆมาฮะมาช่วยถ่ายทำครับซึ่งไม่เกี่ยวกับวิธีการบอกเลิกนี่แหละครับ อ่ะลองไปดูเลยฮะ ตัวเอง
หืม
ความสัมพันธ์ของพวกเราอ่ะมันก็เหมือนเซเว่นหน้าปากซอยนั่นแหละ
ทำไมอ่ะ
มันเป็นแค่ทางผ่าน ตัวเอง
มีอะไรเหรอ
ลองเขียนคำว่าโลกให้ดูหน่อยสิ
ทำไมอ่ะ
เธอหน้าเขียนเถอะเดี๋ยวเราก็เขียนเหมือนกัน
อืม
เราคิดว่าเราต้องเลิกกันแล้วเหรอวะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเราอยู่คนละโลก ตัวเอง
มีอะไรเหรอ
มีอะไรจะให้
อะไรอ่ะ เล่นบ้าอะไรเนี่ย
เธอมันไร้ค่า
โหยหาความรักความเมตตา
ตัวเอง
หืม
ตัวเองรู้ไหมว่าความรักของเรามันเป็นยังไง
เป็นไง
มันก็เหมือนกับการเอาเลขเก้าของเขายี่สองตัวนั้นมาลบกันนั่นแหละ
คืออะไรอ่ะ
เหลือแต่อี
ทำไมเธอทำแบบนี้ทำไมอ่ะ ความรักของเรามันไม่มีค่าเลยเหรอ ถึงได้เอามุกห่วยๆแบบนี้มาบอกเลิกกันอ่ะ
เธอไม่ใช่สเปคเราอะ
ฮะหมายความว่าไงไม่ใช่สเปค
เราชอบแบบล่ำๆ เอาจริงๆเนี่ยผมคิดว่า มันไม่มีหรอกครับไอ้การบอกเลิกที่จะบอกว่าเฮ้ยบอกเลิกยังไงให้ไม่เจ็บวะมันไม่มีหรอกครับยังไงสุดท้ายแล้วเนี่ยอีกฝั่งหนึ่งก็ต้องเจ็บแน่นอนครับแต่ผมคิดว่าถ้าเกิดคนเรามันหมดใจจริงๆนะมันแบบว่าเฮ้ยไม่รักกันแล้วอะทะเลาะกันบ่อยงี่เง่าเกินไปอะไรหรือว่ามีสิ่งหนึ่งที่แบบว่าเรารับอีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้นะครับผมคิดว่าแล้วควรที่จะบอกเลิกตรงๆนะครับว่าเฮ้ยเราเลิกกันเถอะเออเรารับเธอไม่ได้ที่เธอเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะครับผมคิดว่ามันน่าจะดีกว่านะฮะแล้วก็ถ้าเกิดโชคดีเนี่ยก็สามารถที่จะหาทางแก้ได้ด้วยแล้วก็ยังคบกันต่อไปได้อย่าง happy ending ด้วยนะครับ ส่วนสำหรับใครที่นกอยู่นะฮะหรือว่าเพิ่งโดนเทมานะครับก็เป็นกำลังใจให้ครับแฟนหาไม่ยากหรอกฮะผมก็เคยโดนพูดมาอย่างนี้แหละครับอย่าไปเชื่อนะเว้ยแฟนมันหายากมากเว้ยเรียนจบไปก็ไม่ใช่ว่าจะหาแฟนได้นะเว้ยจริงๆเว้ยโดนหลอกมาแล้วเว้ย